สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีคลิป random ให้ทุกคนอีกเช่นเคย ในหัวข้อที่ว่า มีคนคนหนึ่งอยากฝากข้อความถึงคุณนะคะ ถึงสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ ไม่เคยคาดคิดว่าคนคนนี้จะเป็นแบบนี้มาก่อน มาดูกันว่าเป็นข้อความอะไรนะคะ และเขาเป็นใครที่อยากส่งข้อความถึงคุณเนี่ย โดยไพ่ Messenger of Love นะคะ แล้วก็ไพ่อันนี้ สีชมพูนะคะ เหมาะกับเดือนแห่งความรัก วาเลนไทน์ ขอเปิดดูข้อความก่อนเลยนะ ก่อนที่จะไปดูไพ่ tarot นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณเนี่ย สักหกใบดิ หกใบนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอ่าเขาอยากจะแก้ไข การเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างคุณและเขาใหม่นะคะ เอาไว้ตรงนี้ นี่ ใบแรกก็มาเป็นการแก้ไข ช่องทางการติดต่อ อ๋อ แล้วก็ Message นะคะ โอกาสที่พลาดไป ฉันไม่ได้ทำมันทั้งๆที่ทำได้ เขารู้สึกว่าเขาพลาดโอกาสที่สำคัญ ในการพูดอะไรบางอย่างกับคุณ เขาอยากได้โอกาสนั้นนะคะ อยากจะขอโอกาสขอเวลาขอช่องทางนะ ถ้าใครที่บล็อกกันไป เขาก็อยากจะให้คุณปลดบล็อก หรือคนคนนี้มีความคิดนะ ที่อยากจะปลดบล็อกคุณนะคะ Shadow Shadow Side You mind me Realize my fault นะคะ แม่หมออาจจะอ่านไม่เก่งนะ เขาบอกว่า คุณทำให้เขาได้มองเห็นด้านมืดของเขาเอง ถึงข้อบกพร่องของเขา เขาได้ตระหนักรู้แล้วนะว่าเขาทำอะไรพลาดไปในก่อนหน้านี้ เราจะขอหกใบเนาะ เขาค่อนข้างที่จะตกใจนะกับตัวเอง <laughs> แม้แต่เขายังตกใจกับความคิด ความรู้สึกของเขาเอง หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้ เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะเป็นไปได้ขนาดนี้กับคุณนะคะ คนที่คุณก็ไม่คาดคิดแหละว่าคนคนนี้จะ อยากจะติดต่อหาคุณ การก่อวินาศกรรม เขา เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็ทำสิ่ง ดีๆในชีวิต หล่นหายไปนะคะ เนี่ยมันเหมือนเป็น ข้อความเป็นคำพูดที่แบบเสียดาย เสียใจ นะ เขาไม่น่าพลาดโอกาส ดีๆ ที่จะ มีคุณในชีวิตหรือ ที่จะทำมันน่ะก่อนหน้านี้ที่คุณยังรอหรือยังให้โอกาสเขาอะเป็นคำพูดที่แบบเสียดายทั้งนั้นเลยนะคะ โบเกรน โอ้เขารู้สึกแตกสลายมากกับสถานการณ์นี้นะคะ คนคนนี้ เสียใจมากๆ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณอยากส่งถึงคุณในค่ำคืนนี้ ในเวลานี้คือ เขาเสียใจเสียดายกับคำพูดหรือการกระทำของเขา ก่อนหน้านี้ที่คุณนั้นยังให้โอกาสยังรอเขาหรือยัง หรือยังมองเขาอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์น่ะแต่เขากลับ เมินเมินเฉยโอกาสนั้น นะทิ้งมันไป หรือทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นยุ่งทำเป็นไม่มีเวลา ให้คุณ เขาเสียใจ นะ มาดู ไพ่ tarot นะคะ ขอดูคุณณปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ ขอดูลักษณะตัวตนที่เด่นๆของคุณแล้วก็พลังงานณปัจจุบันหน่อย เป็นยังไง ตัวตนของคุณ The Fool โอ้ การเริ่มต้นใหม่ คุณ มีความรู้สึกเป็นอิสระภาพตอนนี้มีความสุขดีกับชีวิต การเริ่มต้นนะ หมายเลขศูนย์ เหมือนคุณปลดปล่อย ปล่อยวางอะไรได้ แล้วอะไม่มาถือไม่มานั่งคิด อะไรกับความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยไม่ไม่มานั่งคิดแล้วนะ แล้วก็สามเหรียญนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณจะไป โฟกัสในเรื่องของ การเงิน มากกว่านะคะ การงานการเงิน แล้วก็แปดดาบ ปิดกั้น อะไรที่ทำให้เป็นกังวลกับคุณในตอนนี้ แปดดาบ เหมือนคุณหันหลังไม่เอา ปิดบล็อกละ ไม่เอาอะไรที่เป็น toxic ในชีวิตละ นะคะ พอกันทีจบสิ้นกันทีกับ เรื่องที่ ไม่แน่นอน บุคคลที่ ไม่มีความแน่นอน ไม่มีความชัดเจน ไม่มีความ จริงจังจริงใจให้กับคุณ มาดูสถานการณ์ที่คุณพบคุณเจอที่ผ่านมาสักหน่อย นะว่าอะไรที่ทำให้คุณนั้น no สน no care หรือเลือกที่จะตัดสินใจเมิน ใครคนหนึ่งหรือเดินออกมาจากชีวิตของใครคนหนึ่งนะคะ The Magician แล้วก็ King ถือถ้วย ที่ผ่านมาโอ้ The Lover อะไรที่ทำให้คุณเลือกที่จะเมิน ต่อบุคคลที่เป็น toxic ในชีวิตของคุณ คุณที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่แบบทุ่มเทในความรักเนาะ ทุ่มเทกับคนคนนี้ตามเขารอเขาเฝ้ารอคอยเขาโอ้แต่สำหรับเป็นเดทใช่ไหมบางคนเนี่ยเพิ่งจะมีปัญหากันไหมเพิ่งจะ จบกันไปใหม่ๆหมาดๆหรือทะเลาะกันไปมีการบล็อกกันไป นะ กับคนคนนี้เหนื่อยแล้วไม่อยากรอแล้วไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้นะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ได้ชนะใจเขาชนะใจคนคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่คุณได้กลับมามันกลับเป็นการ เหมือนคุณ ไม่ได้ใจเขาจริงๆอะ เหมือนเขาอยู่กับคุณก็เหมือนอยู่แค่ตัวไหมแต่หัวใจ การดูแลการใส่ใจอะไรของเขาอะมัน มันไม่มีให้คุณเลยอะมันเทียบเท่าคุณไม่ได้ หรือคุณต้องเป็นฝ่ายที่แบบให้เขาให้เขาแต่คนคนนี้ เดี๋ยวขอดูเหตุผลนิดนึงทำไมคุณต้องแบบเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทเพื่อเขาตลอด ทำไมเขาถึงแสดงออกเพราะว่า เหมือนเขาจะ ขอดูเหตุผลหน่อย เด็กถือดาบ อืมเอาแต่ใจตัวเอง แปดไม้เท้า แล้วก็ควีนถือถ้วย คือให้ให้ความรู้สึกเหมือนว่าคนคนนี้อ่ะก่อนหน้านี้ที่ อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ เขาอาจจะมีการแบบ คุยกับอีกคนนึงหรือคุยหลายๆคน มีมีรักเผื่อเลือกหรือคบเผื่อเลือกอะไรแบบนี้นะกับคุณ อืม ควีนถือดาบหรือเขาอ่ะไม่ไม่เด็ดขาดสักทีไม่เด็ดขาดกับ คนเก่าๆอ่ะ เออให้คนเก่าๆให้อะไรเก่าๆมาเป็นปัญหากับความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนเป็นคนที่แบบ เขาไม่ยอมชัดเจนกับคุณ คุณรู้สึกเหนื่อยคุณไม่อยากที่จะรอแล้วคุณไม่อยากที่จะ ทำเพื่อ เขาหรือทุ่มเทอะไรเพื่อเขา โดยที่เขาแบบ เมินความรู้สึกของคุณ คุณ คุณทนไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณทำร้ายตัวเองเพื่อคนคนนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ ให้ความรู้สึกเหมือนคนที่แบบคอยแบบ เอาใจ คอยแบบ เห็นใจเข้าใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขากลับ เหมือน ไม่ชัดเจนสักที ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ ไม่ได้ให้แบบ ไม่ได้ให้ความจริงอะไรกับคุณน่ะ เขามีเรื่องที่ปิดบังคุณ เขาอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามา ป้วนเปี้ยนหรือยุ่งวุ่นวายในชีวิตของเขา แต่ บางคนคุณอาจจะรู้ก็ได้นะ อาจจะรู้แล้วก็รอให้เขาอะจบปัญหานี้ จบปัญหานี้ไป แต่ สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกไม่ได้ ไม่เด็ดขาดสักที การที่เขาเป็นคนที่แบบโลเลทำอะไรแบบไม่เด็ดขาดในความสัมพันธ์หรือกับคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เป็นปัญหากับความรู้สึกของคุณมาก คุณ คุณเหนื่อย คุณเสียใจ คุณ ไม่อยากที่จะรอให้คนคนนี้มาชัดเจนหรืออะไรกับคุณอีกต่อไปแล้ว คุณเลยเลือกที่จะ โอเค ปิดจบบล็อก ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว ไม่เอาแล้ว ดื้อๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่คุณเจอทำให้คุณนั้นน่ะ เมินนะคะ เลือกที่จะเมินหรือ บล็อกคนคนหนึ่งมานะคะ อันนี้ให้เป็นในความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีประเด็นกัน ใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะเนี่ยบางคนเนี่ย อามาดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อย สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ในตอนนี้ โอ้โห สิบดาบ <laughs> สิบดาบ เขาแตกต่างจากคุณนะ เขาเจ็บปวดเห็นไหม ไพ่ข้อความกับ ไพ่ tarot ก็สอดคล้องกันมากๆนะคะ The Star เฝ้าร้องขออธิษฐาน บางคนอาจจะดูรูปของคุณ ดูข้อความเก่าๆของคุณนะคะ ดูสิ่งที่คุณน่ะเคยทำให้เขาในอดีต The Chariot เนี่ย เพราะเขาเป็นคนที่แบบที่ผ่านมาเนี่ย เนี่ย ไม่ยอมเลือกอะไรสักทีเนี่ย ไม่ยอมชัดเจนกับอะไรสักอย่าง เออ เหมือนกึ่งๆอ่ะ เหมือนคนที่แบบ จิตใจก้ำกึ่งเนาะ เออ คนเก่าก็ยังทิ้งเขาไม่ได้ ฉันไม่สามารถลืมคนเก่าได้ เธอไม่สามารถมาแทนคนเก่าของฉันได้อะไรประมาณนี้ เอา เราดีขนาดนี้ ทำไม ทำไม ฉันจะต้องไปนั่งแบบให้ ทำอะไรให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าของเราอะ เออ เขา เขาเมินคุณค่าของคุณเนี่ย เมินการกระทำของคุณ ประมาณแบบว่า ลืมรักเก่ายังไม่สนิทใจแบบนี้นะคะ ไหนเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้ ควีนถือเหรียญ สุดท้ายก็ มานั่งเศร้าเสียใจ นะ เพราะถูกคุณปิดกั้นไปแล้วนี่ Seven of Wands นะคะ เจ็ดไม้เท้า ไม่สนใจละ Seven of Pentacles นะ เจ็ดไม้เท้าเจ็ดเหรียญ จากก่อนหน้านี้ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่แบบรอคนคนนี้นะ ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่รอคุณ อืม แต่สำหรับก็ยังเป็นเด็กถือดาบ รอคุณแล้วก็สอดส่องดูคุณอยู่ เนี่ย สอดส่องดูคุณ ดูว่าคุณมีใครไปแล้วหรือยัง คบคนใหม่ไปแล้วหรือยัง มีทางออกที่ดีหรือเจอคนที่ดีกว่าเขาไปแล้วหรือยัง เขาสูญเสียโอกาสนี้ไปแล้วหรือยังกับคุณ เนี่ยคือสิ่งที่คนคนนี้คิดแล้วก็เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณหน่อย แล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ ไพ่ tarot บอกทีนะคะ โอ้โห Temperance นะ เขาอยากที่จะเข้ามาเยียวยาพูดคุยกับคุณ เจรจาพูดคุยกันแบบใจเย็นนะ อยากจะได้โอกาสนะเห็นไหม อยากจะได้โอกาส ขอโทษ <laughs> ขอโทษที่ทำให้เสียใจ ห้าไม้เท้า สับสน หวาดกลัวนะคะ สองดาบ ลังเลไม่แน่ใจในความรู้สึกของคุณแล้ว จากก่อนหน้านี้เหมือนคุณจะเป็นฝ่ายที่แบบลังเลกับเขา ไม่แน่ใจกับความรู้สึกของเขา ตอนนี้เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนย้อนกลับไปในความรู้สึกของเขาหมดเลย คนที่เคยทำให้คุณรู้สึกลังเลใจในตอนนั้น หรือเคยแบบเมินการกระทำของคุณหรือด้อยคุณค่า ไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญคุณในตอนนั้น ตอนนี้ตัวของเขาเอง ถูกความรู้สึกนั้นที่คุณเคยมีย้อนกลับไปหาเขานะคะ มาดูสิ่งที่เขาจะทำสิ แล้วเขาจะทำยังไง เขาคิดจะทำยังไงกับคุณ เขาจะ take action ยังไงคะ ต่อไป โอ้ The Empress แล้วก็อัศวินดาบนะ มีความตั้งใจแล้วนะว่าจะต้องเข้ามาพูดคุยกับคุณให้ได้ ไม่ยอม คนคนนี้ไม่ยอมนะ ไม่ยอมปล่อยคุณนะ อัศวินดาบกับควีนดาบ ต่อให้คุณจะตั้งกำแพงใส่เขา บล็อกเขา เขาจะหาวิธี The Hanged Man เขาจะหาวิธีนะคะ ที่จะวนกลับมาให้ได้ ที่จะทำให้คุณใจอ่อน แล้วก็คิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของเขาใหม่ The Hermit เนี่ย เอ่อ สองไม้ อันนี้คือสามไม้ คนคนนี้ยังไงก็จะเข้ามานะคะ เขาจะ หาวิธีจนได้แหละ ที่จะเข้าหาคุณ ต่อให้คุณบล็อกเขา บางคนเนี่ย ถ้าเขามีเพื่อน มีเพื่อนของคุณ เพื่อนของเพื่อนคุณอาจจะเข้ามาทางแบบ สมัครเฟซใหม่ เออ สื่อออนไลน์ใหม่ๆ ช่องทางอื่น หรือบางคนอาจจะมาประชิดตัวเลยนะคะ มาประชิดตัวมาถึงที่มาหาคุณ สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาจะมาหาคุณ เขาไม่ยอมนะคะ ยังไงเขาก็จะเข้ามา ถ้าตอนนี้คุณเห็นสถานการณ์นี้นิ่งเงียบ ไม่เลย คนคนนี้กำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวขอดูไพ่ The Hidden อันนี้มาเปิดให้นะคะ อีกสำรับหนึ่ง สำหรับข้อความของเขาคนนี้เนี่ย การันตี confirm สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะทำอะไรไหมคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณณตอนนี้ ฉันรู้สึก ขอบคุณบทเรียนทางจิตวิญญาณนะคะ ถึงเวลาที่ฉันต้องรักษาตัวแล้ว ฉันหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไป ฉันอ่านบทสนทนาของเราซ้ำๆ เห็นไหม เหมือนที่พูดไปเลยว่าคนคนนี้ ที่ผ่านมาถ้าเขาไม่แน่ใจไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกแล้ว เขาแน่ใจแล้วว่า เขาต้องการคุณ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่แบบลังเลเนาะ ลังเลกับคนเก่าหรือกับความสัมพันธ์เก่าๆที่เขาอาจจะยังยึดติด หรือยังมี เศษเสี้ยวบางอย่างที่เขารอคอยคนเก่าอะ ตอนนี้เหมือนเขาไม่รอแล้วนะ เหมือนชัดเจนกับตัวเองแล้วว่า เขา ควรที่จะปล่อย ควรที่จะเดินหน้าต่อไปข้างหน้า และเขาก็อยากที่จะ เยียวยารักษาหรือ ให้ความสุขกับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็ และเขาก็หวังว่าถ้าเขาพยายามทำทุกอย่างแล้วหรือได้กลับมาพูดคุยหรือคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแตกต่างออกไปจากก่อนหน้านี้นะ เขาจะเป็นฝ่ายที่พยายามตอบแทนคุณหรือพยายามที่จะทุ่มเทให้คุณเอง ครั้งนี้กลับมาครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณนั้นต้องรู้สึกไม่มั่นคงไม่แน่ใจในความรู้สึกของเขาอีกต่อไปแล้วนะ เขาพร้อมที่จะชัดเจนและเขาก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายที่จะทุ่มเทแล้วก็ตอบแทนให้คุณแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่คู่ควรและเหมาะสมกับการทุ่มเท เขาเหมือนคนคนนี้ได้มาย้อนดู การที่คุณเลือกที่จะหยุดนิ่ง หรือเด็ดขาดกับเขา หรือปิดกั้นเขา หรือมีขอบเขตกับเขาเนี่ย ทำให้เขาอะได้ ได้ลองกลับมาดูตัวเองใหม่ ดูการกระทำของเขาที่ทำกับคุณในอดีต จริงๆแล้วเขาได้เห็นความจริงแล้วแหละว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเกินไปนะ เออ เกินไปกับคุณจริงๆ นี่แหละก็คือข้อความของเขาที่อยากบอกคุณในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขาครั้งนี้ เขาจะทำให้เต็มที่และดีที่สุดนะคะอ่างั้นคลิปนี้แรนดอมนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สมหวังดังสิ่งที่ปรารถนานะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ